ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เธอ
ยังไม่รู้
ถอน
ตั้งแต่เธอบวชอะ
จริงเหรอ
โอ้โหตั้งแต่มึงบวช
นานโคตร
น้อง
ไอ้อันนี้ตั้งแต่มึงบวชได้ป่ะเนี่ย
เยี่ยมไม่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 
ไม่เป็นไรอัน
ไปซื้อไปกินแล้วใส่กระเป๋านี่ไป
น้อง
เหรอ
ถ้าถ้าน้องอยากจะปล่อยของดีกว่านี้พี่ขอพูดจริงจังนิดนึง
อร่อยนะเว้ย
ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนมา
จริงจัง
นักเรียนชายก็ได้พี่ไม่ว่า
ไอ้เหี้ยเบียร์ก็ขี้แล้วแถมมาถามด้วยมึง
เฮ้ยอันนี้ไม่ไม่บูด
มึงก็แดกสิ
จริงๆมันปีห้าสาม
ห้าสามพี่ห้าสามพี่ อีกนานพี่
คือคือปีห้าสามมันต้องเก็บอย่างดีไง
ฮะ
ไอ้นี่มึงเก็บแบบไม่รู้สึกรู้ตัว
เอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรกูเกรงใจ
รถกูมีแอร์นะมึง
แล้วในมึงจอดมึงเปิดแอร์นะ
แล้ว น้องทำไมไม่ใส่กระเป๋าบ้างอะเนี่ย
ฮะ
ขยะเต็มเลย
เพิ่งกลับโรงเรียนนะพี่รีบ
ไอ้น้องอันนี้น้องเก็บไว้กินเองเหรอ
เดี๋ยวไม่ช่วยแม่ขายโจ๊กตอนเช้าด้วย
ไม่น่ามีปลาท่องโกติดมาด้วย
น้องขายอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
ขายอะไรบ้าง
แต่พวงมาลัยพี่ นี่เนี่ย ไม่หมดเลยแม่ดุเนี่ยแม่ ช็อกโกแลตพี่ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตป่ะ เปิดสิ
หลอมเหลวแล้วหลอมไปกี่รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
หลอมและแข็งหลอมและแข็ง
หรอก
แหมคริสต์มาสนะ
เอาโถ่เอ้ย เอามาเอามาเอามา
ช่วยหนูหน่อยพี่
ไม่ค่อยได้กินช็อกโกแลตไม่เอาอย่าให้กู
โอ้ยสองวันน่ะ
ทำไม
อะไรไม่ค่อยได้กินช็อกโกแลต
ผู้เชี่ยวชาญด้านช็อกโกแลต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เปียก
จากเยอรมัน
เปียกเอาแข็งไว้ดิเอาทับไว้หน่อยทับช็อกโกแลตไว้หน่อยมันจะได้ กลับมาคืนสภาพเดิม
เฮอร์ชี่
ละลายเลยเหรอ
ละลายสิ
เอานี่เอาเก็บไปเดี๋ยวแม่ว่าหรอก
ละลายเป็นน้ำเลยเหรอ
ไอ้
พี่พี่
ก็ไอ้นี่เก็บไปด้วย
ไม่พี่กินพอป่ะพี่ มีในนี้ด้วยพี่
ถุงแตก ตกอยู่ในถุง
ไอเนี่ยเต็มเบ้เลยแหละ
แต่แม่มันกินแล้วไม่หมด
น้อง ใครทำงานอยู่ทททเนี่ยได้ถุงนี้มา
ฮะ อ๋อหนูเจอตกพี่
เฮ้ยนี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ
ร้านญี่ปุ่น
อุ้ย
ที่นี่เลยไม่ใช่ที่นาโกย่า
เอาดิ
จะรอแอปมันแอปมันไม่กิน
ไอ้นี่ก็มีขายฟูจิซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่นี่มันดูดีหน่อยกินเลย
ไอ้เหี้ยมันก็
กันเลย
เราเราจะไปล่อ
เหมือนกันแหละ
อันนี้จาก
แอปบนเครื่องบินไง
จากญี่ปุ่นเลยของจริง
ปีหน้านะปีหน้านะไปญี่ปุ่นนะ
จริงจริง คือ
ได้ไปได้
แล้วมันจะอร่อยเท่าปูอัด
ไม่ไปไม่มา
ไปได้ทุกเดือนอ่ะ
หรือเปล่าวะ
อะไรนะ
กินเลยไหมกินเลยไหม
ไอ้มันนิ่มหรอก
เนี่ย
นี่กันเลย
มันต้องแข็งมาก
ใคร
เอออ่ามึงเอาวางไว้ก่อนเลย
แต่กูยังไม่กินนะ
ไอ้มึงไม่มึงเอาถุงวางไว้ก่อน
ไม่ไม่ ตอนนี้มันแข็งอยู่แล้ว
เอาให้
นี่เหรอ
มันแข็งแล้วมันแข็งแล้ว
เฮ้ยคิสมันไม่ละลาย
คือ
มันเป็นแบบ
มัน
มันไม่ค่อยละลาย
มันนิ่มไง
ฮะจริงมันไม่ค่อยละลาย
แล้วไหนที่มันต้องละลายนะมาดามเลยนะ
มันแตกในปาก
ฟิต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 พาวเวอร์
ต้อง